นอกจากนี้ครับในตัวอย่างมีการปรากฏตัวโดยนักแสดงอย่าง John Malkovich นั้นจะมารับบทเป็นตัวละครอะไร บางกระแสบอกว่าเขาจะมารับบทเป็นดร. Franklin Storm ซึ่งใน comic นั้นเนี่ยเขาเป็นศัลยแพทย์คนหนึ่งที่เก่งมาก มีภรรยาชื่อ Mary Storm แล้วก็มีลูก2คนก็คือ Sue Storm แล้วก็จอห์นนี่สตอมนั่นเอง ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาถูกจับกุมอยู่ในคุก แล้วก็บอก Sue Storm ให้บอกจอห์นนี่ว่าเขาได้ตายไปแล้ว บางกระแสบอกว่าเขาจะมารับบทเป็น The Red Ghost ซึ่งที่มาที่ไปของ The Red Ghost นั้นเนี่ย Reed Richards ได้ค้นพบเศษดาวตกที่มาจากพื้นที่สีน้ำเงินของดวงจันทร์นะครับ ซึ่งใน comic เนี่ยพื้นที่สีน้ำเงินของดวงจันทร์บริเวณนั้น อุดมไปด้วยออกซิเจน และเคยเป็นที่อยู่อารยธรรมโบราณในยุคนั้น รวมถึงยังเป็นสถานที่สังเกตการณ์ของ The Watcher Uatu ด้วย ซึ่งเมื่อรีดได้เศษดาวตกจากพื้นที่สีน้ำเงินของดวงจันทร์เนี่ยเขาก็อยากไปสำรวจที่นั่นครับ ซึ่ง Ivan Kragoff นักสำรวจอวกาศของรัสเซีย ก็ได้ส่งลิง 3 ตัว เดินทางไปดวงจันทร์ในขณะนั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งไอวานเนี่ยก็พยายามเลียนแบบเหตุการณ์ของการไปสำรวจอวกาศของเหล่า The Fantastic Four จนพวกเขาได้รับพลังต่างๆ กลับมานั่นเองนะครับ อย่างการล่องหนได้ ควบคุมสนามแม่เหล็กได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้เหล่า Fantastic Four มาต่อสู้กับเหล่าลิงของ Ivan Kragoff รวมถึงตัวเขาด้วย ซึ่งจากการต่อสู้ในครั้งนั้นก็ทำให้ The Watcher Uatu หยุดเหตุการณ์การต่อสู้นี้ ซึ่งแน่นอนว่าใน MCU เนี่ยเราได้เห็น The Watcher Uatu จากซีรีส์ Marvel What If แล้วนั่นเองครับ